ก็สวัสดีครับเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับผมวันนั้นวันนี้มาคั้นกะทินะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่พิเศษนะครับ วันนี้ลูกค้าส่งคืนมานะครับผมลูกค้าไปตีสลักมันเลื่อนนะครับ ทำให้เรา เอามาดูมาจัดการให้นิดหน่อยก็ไม่มีปัญหาแล้วใช้ได้เหมือนเดิม นะครับ สนใจติดต่อที่นี่ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สี่ หก ห้า หก หนึ่ง นะครับ ไลน์ก็ Y O O Z A K A K นะครับ หรือว่าเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพครับ อ่านี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวหก หกน็อตเล็กนะ ไม่ใช่ไม่ใช่หกน็อตใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราเปิดนี่ไปเลยนะครับ จะได้ดูชัดเจนนะครับ นี่ครับ เราจะคั้นกะทิโชว์นะครับผม มาเลยครับ นะครับผม ก็จะโกยลงไปเรื่อยๆครับ มันก็จะออกแล้วครับผม เราแยกกากแยกน้ำนะ ผมก็จะลงไปเรื่อยๆก็จะคั้นเรื่อยๆนะครับผม นะครับ นี่ครับผมก็จะไปเรื่อยๆของมันนะเห็นไหม มันก็จะออก อย่างมโหฬารเลยแหละ สนใจติดต่อมาได้นะครับผม แต่ตัวนี้ลูกค้าเอาสเปคต่ำสุดนะ เราก็เลยทำให้ได้มันเร็วแค่นี้นะครับ ถ้าอยากเอาดีๆเดี๋ยวจัดให้ครับผม นี่เลย ตัวนี้เป็นตัวรุ่นอีกรุ่นนะครับ ไม่ใช่รุ่นที่เราขายอยู่ปกตินะ นะครับผม เวลาคั้นก็ใส่รองเท้านะครับ ถ้าไม่ใส่รองเท้าก็ต้องต่อสายดินนะครับ ไม่งั้นมันจะดูดนะครับ อย่างเงี้ย ถ้าเราถอดรองเท้าอย่างเงี้ย บางบ้านไม่มีสายดิน มันก็จะดูดนะครับ ใส่รองเท้าเนี่ยรองเท้าปกติเราเลย มันก็จะไม่มีอะไรละ แต่บางที่เขาปูพื้นเป็นร้านแบบกระเบื้องไง ก็เอาอะไรก็ได้เนี่ย เอาสายไฟนะครับ ต่อตรงน็อตตรงไหนก็ได้ ลากลงพื้น หรือลากตรงที่มันจุดที่มันสัมผัสดินนะครับ มันก็จะไม่ให้เราช็อตแล้ว นะครับผม ก็แค่นี้ครับหลักการมันง่ายๆ แป๊บเดียว แต่ตัว อ่าครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ อืมครับผม นี่ครับน้ำกะทิประมาณสองกิโลนะครับ หัวนะครับ ประมาณครึ่งหม้อพอดีนะครับผม บางคนเขาก็ไปคั้นอีกรอบหนึ่งนะ เนี่ย แล้วแล้วแต่สูตรแต่ละคนด้วยแหละครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ